สำนักงานสลากฝากบอก โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สำนักงานสลากฝากบอกตอน มาตรฐานการจัดการความมั่นคงปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของสสร ใบรับรองมาตรฐานการบริหารจัดการด้านความมั่นคงปลอดภัย ของระบบสารสนเทศ หรือ ISO 27001 เวอร์ชัน 2005 จะสามารถยืนยันการบริหารศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ในการจัดการความมั่นคงปลอดภัยที่เป็นมาตรฐาน มีขั้นตอนและระบบ มีความชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ในการเป็นองค์กรสลากระดับสากล
เราเข้ามาในบทบาทของผู้ตรวจ ISO 27001 เวอร์ชัน2005 นะครับว่าด้วยเรื่องของระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องสาระสำคัญก็คือความปลอดภัยของเทคโนโลยีและสารสนเทศที่มีอยู่ในองค์กรนะครับ ซึ่งภาพก็คือ เราเข้าใจว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย สำหรับองค์กรชั้นนำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองสลากเนี่ยนะครับสำนักงานกองสลาก หลักๆเลยก็คือว่า ความปลอดภัยของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกสลาก ในเรื่องของการจ่ายรางวัลนะครับ ในเรื่องของ ข้อมูลของลูกค้าที่มีอยู่ในระบบนะครับ ทั้งหมดมีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับ และในยุคสารสนเทศที่ว่านี้เนี่ย ถ้าเรามีกระบวนการที่เด่นชัดนะครับ ชัดเจนโปร่งใสนะครับ แล้วก็เชื่อถือได้ บทบาทของ BV เนี่ยก็คือเข้ามาดูตรงขั้นตอนเหล่านี้นะครับว่าทุกๆอย่างทำไปอย่างมีมาตรฐาน แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่เชื่อมั่นของผู้บริโภครวมถึงคู่ค้าทั้งหมดได้ ในประเทศไทยนะครับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ISO 27001 เนี่ย โดยรวมแล้วในระดับเทียบกับอาเซียนเนี่ยเราไม่เป็นรองที่ไหนนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกันใน BV เองเนี่ยเราเองก็เป็นผู้ตรวจที่คอยสนับสนุนในภูมิภาคอาเซียนนะครับแต่ประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้สูงๆเนี่ยจะประกอบด้วยสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะครับ อินโดนีเซียกำลังตามมาติดๆครับ นะครับก็คือมี 4 ประเทศหลักๆ ตอนนี้ที่ มีความคืบหน้าอย่างเห็นเป็นนัยสำคัญครับ ในนามของบริษัทนะครับเราก็คงต้องบอกว่าจากการที่เราได้ตรวจ ในครั้งนี้เนี่ยเรายืนยันว่า กระบวนการในการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ ของทางสำนักงานกองสลากเนี่ยมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงนะครับทำให้ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทางกองสลากดำเนินงานอยู่เนี่ยน่าจะทำให้ ผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมีความสบายใจได้นะครับว่าทุกอย่าง ชัดเจนโปร่งใสยุติธรรมครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเลย
เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลข
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม